อย่าท้อ หนูเล็กโชว์เลขเด็ดรถ ลายเซ็นลูก สามีมือเป็นระวิง งานไม่มีต้องขยันกว่าเดิม ขยันแบบนี้ถึงได้รวย ขยันแบบนี้ถึงได้มีพอร์ช ชีวิตต้องเสี่ยงต่อ อย่าท้อ หนูเล็กโชว์สลากกินแบ่งเลขเด็ดรถ ลายเซ็นลูก โพสต์สามีมือเป็นระวิง ลั่นงานไม่มีเราต้องขยันให้มากกว่าเดิม หนูเล็กกาก้า โพสต์ภาพภูมิใจผลงานน้องวินลูกชายพร้อมลายเซ็น โดยบอกว่าวันนี้วินวาดรูปให้แม่พร้อมลายเซ็นข้างๆรูป ภาพแรกในชีวิตที่แม่ได้รับแล้ว ทำไมมันมีความสุขได้ขนาดนี้ ใครไม่อินกับความเป็นแม่จะไม่เข้าใจความรู้สึกได้จริงๆ ภาพแรกของเด็กชายวิน 3 ขวบ เริ่มหัดลากเส้น มนุษย์คือสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ แม่จะเก็บไว้ให้วินดูตอนโตนะก่อนจะโพสต์โชว์สลากกินแบ่งรัฐบาลในมือหลายใบ เลขท้าย 854094 พร้อมแคปชั่นว่าชีวิตต้องเสี่ยงต่อไป อย่าไปท้อ ลายเซ็นวินกับเลขรถนะคะ งานนี้เอิร์กพรหมพรถึงกับบอกว่าต้องตามละ ด้านแหม่มสุริวิภาและแอนนาชวนชื่น ก็ส่งกำลังใจให้สู้ต่อ กว่าจะเป็นจอมยุทธมันต้องมีแผล สู้ต่อไปทาคิชิขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ บ้างก็ขอตาม บ้างก็บอกว่าเลขกุญแจรถด้วยค่ะแม่ พาถูกรางวัลที่1หน่อยนะคะ น้องวิน เฮงๆนะคะพี่หนูเล็ก เลขทะเบียนรถกับเวลาตรงกันด้วยนะคะ ก่อนที่หนูเล็กจะโพสต์คลิปเอกสามีมือเป็นระวิง ทำงานแพ็คของส่งลูกค้า พร้อมแคปชั่นว่า งานไม่มีเราต้องขยันให้มากกว่าเดิม อย่าท้อ อย่ารอ ทุกเวลาคือเงิน ขอบคุณลูกค้าที่สั่งอย่างต่อเนื่อง ทำเอามีคนเข้ามาคอมเมนต์ ขยันจังเลย ไม่แปลกใจที่รวยเอารวยเอา ขยันแบบนี้ถึงได้มีรถพอร์ชวันก่อน F หอยลายกับปลาหมึก สงสัยต้องมาสั่งครีมเพิ่มละ แม่ค้าสวยเกิน เป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด